ครับครับสวัสดีครับบ่าวเส Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับผมวันนี้เข้ามาติดตามตัวเลขนะครับเข้ามา
ค่ะ
ตัวเลขมานำเสนอนะครับของปูนะครับมือนี้
ค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะให้แก่เจพัดและกับบ่าวเสเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับกดแชร์ให้น้ำเด้อครับเด้อ
ค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะมื้อนี้เจพัดก็จะมาอัปเดตสามปูเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ซึ่งซึ่งกะตัวเลขกะ ยังบ่ทันได้มาเต็มชุดเท่าใดเนาะค่ะกะล่อล่อคง ล่ออีกจักหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าปูเพิ่นก็ได้ให้มาให้มาลงก่อนเนาะค่ะเพื่อว่า
ครับผม
ผู้ใดอยากไปเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะไปเลือกจับไว้เด้อค่ะ
ครับ
สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ อันชุดตัวเลข ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะถ้าชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ
ครับ
เฮาก็จะไปเริ่มที่ปู่สามแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ปู่สามแปดนี่งวดที่แล้วนี่ครั้งแรกนี่งวดที่แล้วเพิ่นให้หลักร้อยมาหก
แมนครับแมน
แล้วปู่ก็มาเปลี่ยนเป็นหาเนาะค่ะเนาะก็ปรากฏว่ามันก็ออกหลักร้อยหก
ครับ ครับ
บัดนี้ปู่เลยให้มาสองตัวเลยเด้อค่ะ สำหรับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ปู่สามแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
หลักร้อยปูให้มาสองตัวเด้อค่ะงวดนี้แปดกับเก้าเด้อค่ะหลักร้อย
ครับ
แปดกับเก้าแล้วก็ ส่วนหลักสิบบนเนาะค่ะ ปู ฟันให้หนึ่งตัวเดียวเลยค่ะหลักสิบบน
ครับผม
เลขติดบนเนาะค่ะก็จะมีหามีหกมีเจ็ดเลขติดบนปู มีหามีหกมีเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ส่วนหลักสิบกับหนึ่ง ปูเพิ่นมาจับเด้อค่ะเพิ่นจับเลยว่า หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดไม่ต้องกลับนะคะ
สามหางนะครับสามหาง
ค่ะปูมั่นใจแล้วเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะปูมั่นใจแต่ว่าเฮาก็รอเบิ่งโค้งสุดท้ายที่หนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็เลือก เลือกลอตเตอรี่ไว้ก็บ่เสียหลายเนาะค่ะเนาะคนละใบเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
นี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดไม่ต้องกลับส่วนชุดตัวเลขชุดบนเนาะ
ครับ
บัดนี้เฮามาเบิ่ง หลักสิบลางเด้อค่ะชุดลางของปูเนาะค่ะเนาะหลักสิบลาง สิบล่าง มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปด มีหนึ่งมีสองค่ะแล้วก็เลขติดลางก็จะมีเจ็ดกับแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม
มีหนึ่งแล้วก็สองนะครับ ครับผม
ปูเพิ่นจับให้ชุดเดียวเน้นๆเลยค่ะเจ็ดหนึ่ง
สำหรับล่างนะครับสำหรับล่าง
ค่ะสำหรับลางเนาะค่ะเนาะมึก
กับติดบนก็มีหนึ่งเจ็ดอยู่นะครับสำหรับล่างกับเจ็ดหนึ่งนะครับ
ค่ะ สำหรับลางนี่เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะนี่ก็เป็นชุดตัวเลขแนวทางของปู่สามแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กะ รอเบิงโค้งสุดท้ายของปู่อีกเนาะค่ะเนาะ
ว่าปู่จะมีตัวใดมาเปลี่ยนบอหรือว่าจะเพิ่มบอนะครับ
จ้า แต่ว่าปูปูว่าปูมั่นใจแล้วเด้อค่ะตัวนี้แต่ว่ากะก็อาจจะอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางปู่สามแปดต่อไปเนาะค่ะเนาะ เราจะไปชุดตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะ
ครับ
ปู่วัดป่าอุดรนี่เพิ่นให้รางวัลที่หนึ่งมางวดที่แล้ว หกสี่สองแล้วก็สามหกหนึ่งเด้อค่ะ
ครับ
หกสี่สองสามหกหนึ่งกับสามสามหกเจ็ดนี่ปู่ว่าเจ็ดกับหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกันที่ลงในคลิปเจพัดก็ได้ลงอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ปู่วัดป่าอุดรบัดนี้ปู่กับว่าท่านได้นิมิตฝันเพิ่มแต่ว่าปู่ งวดที่แล้วนี่ปู่ฝันเนาะค่ะปู่นิมิตฝันว่า รางวัลที่หนึ่งน่ะมันออกเบ้าสี
ครับ
สามหกหนึ่งกับ หกสี่สองนี่ละปู่ก็เลยว่าเอาหกสี่สองมาออกก่อนมาจังสี่
ครับ
เอาหกสี่สองมาออกก่อนสามหกหนึ่งไปออกที่หลัง
แต่แสดงว่างวดนี้ต้องมีสามหกหนึ่งนะครับ
แมน แมนบัดนี้ปู่เลยให้มาแต่ว่าปู่กับว่าล่อล่อเบิ่งอีกก่อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าปู่ให้มาก่อนมื้อนี้ก็คือปู่คิดว่าที่ว่าฝันว่าเพิ่นว่าเอาหกสี่สองออกก่อนเด้อ
ปู ครับ
ปู่บอกเนาะค่ะในฝันนิมิตฝันนะหกสี่สองออกก่อนบัดนี้มันก็มาออกก่อนอีหลีบัดนี้มันเหลือสามหกหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
บัดนี้เหลือสามหกหนึ่งปู่ก็เลยให้แนวทางมาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่หลายโตเลยค่ะชุดชุดเริ่มแรกนี่แต่ว่าเฮาก็รอเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกเนาะว่าปู่จะนิมิตฝันแบบใด
ครับ ครับ
มื้อนี้งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะเพิ่นให้ สามโตชุดเดียวเลยเด้อค่ะรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
สามหกหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม สามหกหนึ่งรางวัลที่หนึ่งของปู่ วัดป่าอุดรเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดสามลางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เจ็ดสามลางปู่ให้มาแค่นี้เลยเด้อค่ะ
ครับ
เลขเลขหน่อยชุดเลยเด้อค่ะเท่ากับไป เลือกซื้อเลือกหาไว้เนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะนี่นะคะปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะ
ครับ
สามหกหนึ่งกับเจ็ดสามเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
ครับบอลายนะครับบอลาย
บ่หลายเลยค่ะแต่ว่าปู่กับว่าล่อเบิงโค้งสุดท้ายว่าปู่จะฝันบ่
ครับ
ว่าปู่จะมีมีฝันแบบใดแต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นว่า รางวัลที่หนึ่งเนาะที่เขียนลงในคลิปกับรางวัลที่หนึ่งหกสี่สองสามหกหนึ่งแต่ว่าบัดนี้เพิ่นว่าให้เอาหกสี่สองออกก่อน
ครับ ครับมันก็ยังอีกหลายมือนะครับแล้วเราก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเอา
มันก็ออกอีหลี ค่ะ ค่ะเขาก็เบิ่งไปเรื่อยๆนี่ค่ะ
เบิ่งคลิปนี้แล้วก็เบิ่งคลิปหน้าวิเคราะห์ใส่กันไปเรื่อยๆนะครับ
จ้า บัดนี้ก็จะมาตามปู่เจ็ดสอง
ครับผม
นี่ปู่ที่ เจพัดเชียร์เนาะค่ะเจพัดแบบให้ตาม
ครับ
เพราะว่าเลขปูนี่ในในสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่เฮาจับใส่กันนี่มันจะบ่หลุดเลยเด้บาวสี
สำหรับ แมนครับ
ค่ะสำหรับปูเจ็ดสองปูหมักแข็งใหญ่เนาะค่ะแต่ว่าปูบ่ทันได้จับคู่ให้เด้อค่ะแต่ว่าเจพัด
คัน
อ่าอยากเพื่อว่าบางคนอยากอยากรู้สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามของปู
นะครับไปจับเบิ้งนะครับ ไปจับเอานะครับ
แมนเฮาก็ไปจับใส่
เพราะว่าตัวเลขมันอยู่ในสูตรนี้นะครับ
แมนมันอยู่ในสูตรนี้เนาะค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วนี่เจพัดได้เก้าแม่นบ่สูตรคำนวณเจพัดบ่แม่นสูตรดวงดาวเด้อค่ะสูตรที่เจพัดคำนวณ
ครับ
มันได้เก้าของปูเพิ่นชนศูนย์เจพัดว่าขั้นชนบัดใด ชนแปดมันก็มาหาแปดบ่
ครับ
ชนศูนย์บัดนี้มันมาศูนย์เก้า
ครับ
เจพัดก็เลยได้ส่วนเลขล่างเนาะค่ะนี่ล่ะที่ว่าปูเจ็ดสองเจพัดก็มาจับเลขเจ้าของใส่กับสูตรเลขของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าปูท่านได้จับให้เด้อค่ะงวด ค่ะปูเจ็ดสองหรือว่าปูหมากแข่งใหญ่เนาะค่ะเนาะปูเจ็ดสองหรือปูหมากแข่งใหญ่งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ
ครับ
สูตรหนึ่งปูก็จะมีสองกับสามเด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่าเจพัดเน้นเนาะค่ะอันอันสองกับสามนี่ปูจะบอกเลยเด้อค่ะที่ที่ว่าเจพัดไปไปหาปูเนาะค่ะสามนี่ตรงมุมนะที่ที่เพิ่นเขียนน่ะเบ้าสิสองกับสามสามนี่คือตัวยืนเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สามนี่จังใดกับมาก็คืองวดวังหันแม่นบ่
สูตรแรกนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ
แม่นงวดวังหันมันมันสูตรหนึ่งนี่เก้ากับศูนย์ปูว่าศูนย์จังใดกับมาปูจะปูจะเอาไว้แบบนี้เด้อค่ะที่เจพัดว่าถ้าผู้ใดอยากมีโชคให้เบิ่งให้ฟังคักๆเราเฮาจะจับจุดใดเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
สามนี่อยู่มุมนี้นี่จังได้กับมา ปูว่าแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สูตรหนึ่งนี่สองกับสามสูตรสองนี่ห้ากับศูนย์ สูตรสามนี่ก็สำคัญมากตัวหนึ่งคือกันจังได้กับมาคือกันเจ็ดกับแปดนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เจ็ดกับแปดนี่จังใดกับมาคือกัน
จับตาสูตรหนึ่งกับสูตรสามนะครับเวลาเวลาปูเห็ดเพิ่นจะเน้นสูตรหนึ่งกับสูตรสามนี่สำคัญเลยนะครับ
จ้า แมน ปูเพิ่นจะเน้นสูตรหนึ่งกับสูตรสามส่วนสูตรสองนี่มันจะมาเป็นตัวประกอบ
ตัวประกอบครับ
แมนจ้ะมันจะมาเป็นตัวประกอบเนาะค่ะเจพัดก็อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภให้เบิ่งฟังคักๆเนาะค่ะพิจารณาบางครั้งเพิ่นจับคู่ให้เฮาบ่ถือเด้อค่ะแต่ว่าเฮามาจับกันเฮามาจับเองเนาะค่ะแต่ว่าปูให้มานี่เป็นสูตรเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่ปูจะเน้นที่สูตรหนึ่งกับสูตรสาม
ครับ
อืมสูตรสูตรหนึ่งนี่ปูจะเน้นตรงมุมเลยปูว่ามุมก็คือเลขสามปูจะเอาตัวเด็ดเด็ดมาไว้มุมนี้ประจำ
ขั้น
เห็นตลอด
ขั้นใน เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ทุนหลายนะครับซื้อในหนีนะครับ ซื้อในหนีครับซื้อไปซื้อมานี่จังได้กระถือครับจังได้กระถือ
แม่น จ้าแต่ว่าปูท่านได้จับให้เด้อค่ะ
ครับ อันนี้แค่ปูเพิ่นปล่อยแค่สูตรนะครับสูตรหนึ่งสองสามนะครับ
จ้า จ้าแต่ว่า
ปูเพิ่นบ่ท่านได้จับให้เฮานะครับ
แมนแต่ว่าเจพัดกะเจพัดก็จะอันนั้นเนาะค่ะก็จะว่าจังสันจังซี่แต่ว่าเจพัดก็มองเนาะค่ะเนาะคือว่าเจพัดนี่มองสูตรหนึ่งนี่มันนั่นอยู่แล้วมันมาอยู่แล้วตัวหนึ่งสูตรสามนี่ก็มาอยู่แล้วตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะบ่เคยผ่านอีหลีเด้อค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันจะมานำกันบ่ หรือว่ามันมันจะมาจับสูตรสองใส่ก็ได้จังซี่นะบ่าวเส
ครับครับ
บัดที่นี่เจพัดเลยว่าสามนี่จังไดปูว่าตรงมุมสูตรหนึ่งมุมนี่ปูจะเอาตัวเด็ดไว้ตรงมุมเลย
ครับ
หมายถึงว่าสองกับสามมุมเลยคือต้องเด็ดมันเถอะ
ครับ
หรือว่ามันจะมาสองสามคือเก่าศูนย์คือว่าหันบอ
ครับ
หรือว่าจะเป็นสามเจ็ดกับสามแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่แหละครับ
แมน
มันจะเป็นสั้นครับ หรือว่า
แมนหรือว่าจะเป็น
สามศูนย์เจ็ดหรือว่าสามศูนย์แปดนี่ก็
แมน
เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเฮาเฮาไปจับเบิ้งนะครับ
ค่ะ เลขศูนย์แมน
จับเอานะครับ จับเอา
เลขศูนย์กันยังแห้งอยู่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเฮาก็รอเบิ่งอ่าที่ว่าปู่เพิ่นจะมาอัปเดตที่ว่าเพิ่นจับตัวเลขให้เนาะค่ะนะตอนนี้ปู่ก็ทันได้จับเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะเจพัดก็มีแนวทางสามสำนักปู่ดังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ที่ว่าเพิ่นเข้าตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเจพัดก็อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเนาะ
ครับ
ให้อยากให้ถือเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เจพัดกะกับเบาเสกะสิขอลาไปก่อนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ